สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ มาม่าผัดสุกี้แห้งนะครับ อาหารง่ายๆสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วก็ขี้เกียจออกไปข้างนอกในวันหยุดประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ มาม่าสุกี้แห้งกันนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยและวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็มาม่า2ก้อน มาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ ไข่ นี้ก็เนื่องจากเป็นทะเลนะครับ ก็เลยใช้กุ้งกับปลาหมึก แล้วก็ผักนะครับ ผักที่เราใช้ก็จะมี ผักกาดขาว ขึ้นช่าย แล้วก็ผักบุ้งนะครับ แล้วก็มีพริกแดงนะครับ แล้วผมจะใส่แครอทไปด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่นะครับ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ โอเค เรามาลงมือทำกันเลยนะครับก็มาตั้งหม้อนะครับ ให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดเสร็จเราก็ใส่ มาม่าลงไป นะครับ ลงไปลวก ลวกเส้นมาม่า ให้สุกนะครับ พอเส้นมาม่าสุกได้ที่แล้วนะครับ วิธีการที่จะทำให้เส้นมาม่านุ่ม เหนียวนะครับ ก็ ตักขึ้นมาเลยนะครับ ตักขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปน็อกกับน้ำเย็นนะครับ ตักมาแล้ว น็อกกับน้ำเย็นเลยนะครับ น้ำเย็นที่เตรียมไว้ นะครับ มันจะทำให้ มาม่านะครับ เส้นเหนียว น่ารับประทานมาม่าอยู่นะครับ เราก็มาเตรียม หั่นผักเลยครับ หรือก็หั่นแครอทให้เป็นแว่นๆนะครับเอาแล้วแต่ชอบนะครับ เอาแบบไหนก็ได้ แต่เราชอบนะครับจะหั่นยังไงก็ได้นะครับ ร้อนนะครับ ยกแก้วสักหน่อย ปลาหมึกก็หั่นเป็นแว่นเลยนะครับ ใช้ไข่3ฟองเพื่อที่จะ ทุบลงไป จากนั้นก็เทน้ำสุกี้ลงไปนะครับ 1 2 3 4นะครับ 4 ช้อน คนน้ำสุกี้ให้เข้ากันนะครับ กับไข่ แล้วก็ตั้งหม้อ ใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางนะครับ กระเทียม นะครับเจียว เทียมให้หอมก่อนนะครับ เมื่อกระเทียมหอมเหลืองได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ผัดให้เข้ากันนะครับ กุ้งกับปลาหมึกสุกแล้วนะครับ ใส่ เครื่องปรุงลงไปครับมีแครอท ก็ ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ พริกแดงครับ ตามมาด้วย ผักนะครับผักใส่ไปเลยผัก ไข่นะครับไข่ที่ตีใส่น้ำสุกี้โรย ผัดให้มันสุกนะครับผัด จะเริ่มเห็นความอร่อยมาทันทีนะครับ น่ากิน ตามด้วยเส้นบะหมี่นะครับ เส้นบะหมี่2 ก้อน ผัดสุกี้แห้งของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ กินกับน้ำสุกี้ได้เลยนะครับ น่าอร่อยมาก เป็นไงครับผัดมาม่าสุกี้แห้ง ทำง่าย แล้วก็เร็วนะครับสำหรับคนที่ กินอาหารจานเดียวทานคนเดียวนะครับ เส้นของมาม่า เหนียวหนึบนะครับ อร่อยปลาหมึกก็อร่อย อร่อย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ